ที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ID เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้น 50 บาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะแต่ก็นี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ beta นะครับผมนะทุกคนอาจจะเห็นเป็นสีม่วงอะไรอย่างนี้นะมันน่าจะ bug อยู่นะครับผมนะก็รอบนี้เจอคนไทยด้วยนะตอนแรกผมก็กะจะไม่ได้ตัวใหม่แหละนะครับผมนะเทพคิตตี้โอ้โหโดนแยกตัวใหม่ซะแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะวันนี้ผมก็มาเข้าหัวข้ออื่นเลยดีกว่านะครับผมนะคือผม ไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรืออะไรนะคือระยะป้อมมันโดนปรับนะหรืออาจจะปรับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า เฉพาะเลนDark Slayer ด้วยนะครับผมนะระยะป้อมมันแบบวงเล็กลงอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ โอเคฮะตอนนี้ก็ไปอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เกมอาจจะ ping ๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเซิร์ฟ beta เนาะก็โอเค ผมอาจจะไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรมากนะเพราะมันอยู่ในเซิร์ฟ beta ด้วยแหละนะครับผมนะผมก็จะเล่นแบบ บวกอะเอาง่ายๆไม่ถอยอะไรทั้งนั้นนะตายเป็นตายนะครับผมเนาะ ออก รองเท้านี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูให้ดูนะครับผมนะ ดูระยะป้อมมันเฮ้ยโอ้โหเคียววอคอด ราชาเจอปลาไหลไหม ไม่หนีไม่หนีไม่หนีมาดิอุ้ยไปก่อนดีกว่าเชียไม่ไหวไม่ไหว บอกว่าจะไม่หนีแต่ก็หนีอยู่ดีวะ ไม่รู้สัญชาตญาณปลาไหลมันบอกเฮ้ยเอ้า เชี่ยโดนเอาเมื่อกี้คลิปมันก็ดูว่าโอ้โหโคตรปิงกว่าอัพ skill แล้ว dash หนีได้ โอ้ผมกะจะไปดูป้อมไม่ดูไอ้เหี้ยแต่วอลคอร์ดมันเฝ้าอ่ะมันไม่ให้ไปดูอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้เลือดมันโลละ โอ้ตีอย่างช้าเลยไม่มีลุ้น โอเคเดี๋ยวลองดูนี่ครับผมเห็นปะระยะป้อมมันแบบหดเล็กลงมากนะครับผมนะคือถ้าเข้าไปใกล้กว่านี้ปุ๊บเวลามันยิงมันก็ระยะแบบไกลเท่าเดิมเฮ้ย เชี่ย วู้ไปละ คือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรนะอย่างที่เห็นนะครับผมนะคือตอนแรกถ้าเราไม่เข้าไปในระยะมันก็จะ แบบวงเล็กนะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ในระยะการยิงมันวงก็ใหญ่เท่าเดิมนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรนะ คือแล้วประเด็นคือมันมีแค่ป้อมเลน Dark Slayer เท่านั้นฮะป้อมอื่นมันไม่เป็นนะครับผมนะป้อมอื่นมันก็แบบระยะปกติเลยนะกว้างปกติแล้วแต่ว่ามันจะมี ป้อมเลน Dark นะอย่างที่เห็นก็จะ ลดลงนิดนึงโหเหี้ยขี่ม้าเลยมาดิ มาดิเจอปลาไหลไหนก่อนเฮ้ยไม่นะดูดเลือด โอ้โหตายปะตายเลยไม่ไง เขี่ยขี่ม้ามาเลย แค่นี้นะฮะไม่มีอะไรละ <laughs> คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะคือผมไม่แน่ใจว่ามันปรับมาใหม่หรือมันเป็นบั๊กนะครับผมแล้วก็คือระยะป้อมมันแบบ ระยะสั้นมากนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูใหม่ เฮ้ยโห มาดิ รอบนี้กูสัญญากูจะไม่หนี มาดิกูเอา skill หนีไปแล้วมาดิมันไม่มี ulti หวดหวดอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวมีดูดเลือดนี่ไง โห เฮียเกือบตาย เอ้า เฮียใครกดหยุดวะอันนี้เป็นโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับผมนะฮะ ขอวับแดงนะเพื่อนเรียบร้อยเจอกู ขโมยบัฟเฮ้ย อะไร ไปไหน กูไล่ปลาไหลไล่ปลาไหลข้างกูบวกรอบนี้ไม่ถอย ใครมาข้างบนวะเฮียเดียดด้วงไม้สัตว์เอ้ย นี่ห้าวเกินไปหน่อยฮะ ไม่น่าเลย คือกะว่าจะไม่ได้ตัวใหม่นะแต่ก็ไม่ได้เล่นอะโดนแย่งไปซะก่อนนะมันกดไวกันมากเลย โอเค คือตอนนี้ป้อมมาทำงานอยู่นะระยะมันก็เท่าเดิมนะแต่เนี่ยเห็นว่าถ้าป้อมปิดทำงานมันก็จะแบบดูดิ มันก็จะแบบระยะสั้นลงนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับผมนะแล้วก็จะมี มันอัปเดตแมปใหม่ด้วยนะสังเกตดูมันจะมีพุ่มหญ้าอยู่ข้างๆนะฮะด้านซ้ายเห็นปะ ตีดีกว่าผมไม่รู้ว่าป้อมต่อไปมันจะเป็นหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกัน ป้อมต่อไปก็ระยะเท่าเดิม เฮ้ยมาดิด้วง มาดิ เฮ้ยเจอกูฟาร์ม buff แบบหน้าด้านๆ มาดิ มาดิ พร้อมบวก ขวาน slow เลย อ๋อตีช้ามาก ไม่มี rune นี่ขนาดมีทารอนแล้วนี่ ไม่รู้ฟาร์มหมดฟาร์มหมด ไม่สน อ้าวไปไหนกันหมดว่าทีมมัน ระยะป้อมอื่นก็เท่าเดิมนะครับโอ้ยเฮียกดอยู่เลยละ ทีมอ๋อที่มันตายเหรอ ก็ไม่ตายนี่อีก3ตัวมันหายไปไหนมองไม่เห็นเลย เอ้า เฮียบอกว่ามันออกกันหมดเลยอะ เดี๋ยวไปดูดิ เนี่ยระยะป้อมอื่นก็ป้อมเดิมนะครับผมนะ เท่าเดิมอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเพิ่งจบ อ้าวเฮียมัน AFK หมดเลยดูดิ วาร์ปต่อหน้าแม่งเลย ไอ้เหี้ยโคตรเฮียเลย เฮ้ยเฮียอะไรไงป้อมยิง เฮ้ยตีป้อมเอ้าเฮียมันไปตีมันไม่ได้ตีโคตรเจ๋เลยเมื่อกี้ เรียบร้อยจบ <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันละกันนะครับคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับผมนะก็โอเคบายครับผม